คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาทำน้ำจิ้มสุกี้เนาะ เป็นน้ำจิ้มแบบง่ายๆนะครับที่คุณสามารถทำเองได้นะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่ที่เมืองนอกนะครับเราไม่สามารถหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เหมือนที่เมืองไทยนะเราก็สามารถที่จะเอาของนะครับที่มีอยู่ในครัวอยู่แล้วนะครับมาทำได้นะครับ ไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมต่างๆได้ นะครับเรามาดูส่วนผสมต่างๆนะครับของน้ำจิ้มสุกี้ของเราวันนี้เนาะ วันนี้นะครับ ผมจะพามาทำน้ำจิ้มสุกี้นะครับส่วนผสมนะครับอย่างแรกนะครับที่ผมใช้ก็คือน้ำมะนาวนะครับผมใช้แค่ครึ่งถ้วยนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวตอนเวลาเรารับประทานเราก็จะมีมะนาวชิ้นอีกนะครับ ซอสมะเขือเทศผมใช้ครึ่งถ้วยนะครับ ซอสพริกนะครับผมใช้1ถ้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะผมใช้ครึ่งถ้วยนะครับ น้ำตาลนะครับ1ถ้วยนะครับ น้ำมันงานะครับ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับเอาแค่กลิ่นนะครับ และก็อันนี้นะครับคือน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยตัวนี้นะครับผมปรุงสำเร็จแล้วนะครับคุณสามารถเข้าไปดูในคลิปของ ซอสผัดน้ำมันหอยได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับหรือจะใช้น้ำมันหอยเปล่าๆก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นน้ำมันหอยปรุงสำเร็จเนาะ แค่นี้แหละนะครับไม่ยากนะและอันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือกระเทียมอันนี้เราใส่สุดท้ายนะครับผมใช้ประมาณสัก2โต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับและอันนี้ก็คือ พริกนะขี้หนูนะปั่นนะครับเขียวแดงคุณก็เตรียมไว้แบบนี้ก็ได้ใครชอบเผ็ดก็หั่นเป็นแบบเหมือนกินกันในพริกน้ำปลาก็ได้หั่นเป็นฝอยๆก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คืองาขาวนะครับคั่วแล้วนะครับเอาไปคั่วนะครับไฟอ่อนนะครับ ส่วนผสมต่างๆก็มีประมาณขนาดนี้นะครับ3อย่างตัวนี้นะครับเรายังไม่ใช้เนาะอันนี้นะฮะเราใช้ตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับสูตร ที่ให้วันนี้นะครับหรือสูตรที่ผมจะทำวันนี้นะคือเป็นสูตรที่เรา ทำกินเองนะครับในต่างแดนเนาะก็คือในเมืองนอกนะครับที่ผมทำงานอยู่เนาะเราไม่ได้ซื้อน้ำจิ้มสำเร็จรูปมาหรือน้ำจิ้มอะไรมาพอดีว่าเราอยากกินเราก็ต้องทำเองนะครับมันจะไม่เต็มสูตรเหมือนเมืองไทยนะครับคือ1น้ำกระเทียมดองผมไม่ใส่เต้าหู้ยี่นะครับผมไม่ใส่นะผมจะใส่ประมาณขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับส่วนผสมต่างๆนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะผมก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างนะครับใส่ลงไปใน เขาเรียกว่าอะไรใส่ลงไปในกระมังนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย เอาไป ตั้งไฟให้เดือดนะครับ น้ำมันหอยนะครับที่ปรุงสำเร็จแล้วนะครับ นะ1ถ้วยตวงนะครับ น้ำมันงานะครับ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวนะ ครึ่งถ้วยตวง นะครับ น้ำมะนาวนะครับ ครึ่งถ้วยนะครับ ซอสมะเขือเทศผมใช้ครึ่งถ้วยตวงนะครับ นะ ง่ายๆนะครับแล้วก็ซอสพริกนะ นี่ ผมใช้1ถ้วยตวงนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับ ก็แล้วแต่ชอบกันแล้วกันนะครับปรุงรสเพิ่มได้เนาะเดี๋ยวตอนที่เราไปกินเนี่ยเราจะมีพวก มะนาวชิ้นนะกระเทียมนะครับน้ำตาลทรายนะครับ ถ้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเอาส่วนผสมทุกอย่างคนให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟนะครับให้ได้แบบนี้เนาะได้ง่ายๆนะครับ เกินไปนะครับอันนี้นะครับของที่เราผสมทุกอย่างลงไป เห็นไหมครับน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ ของทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะเอาออกได้เลยนะครับผมรอให้มันเดือดอีกนิดนึงนะ อันนี้มันเดือดแค่ขอบๆเนาะ เห็นไหมโอเคนะครับอันนี้เสร็จแล้วผมก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่ในกระมังเดิมที่เราเตรียมไว้นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้คือน้ำสุกี้นะครับ เอานะครับอันนี้คือน้ำที่เราทำเสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะ รสชาติถือว่าโอเคนะอร่อยเลยแหละนะครับนี่เห็นไหม นะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะใส่ ตัวนี้นะครับลงไปเลย นี่ เห็นไหมครับนี่ได้แล้วนะครับ แค่นี้แหละนะครับก็เสร็จแล้วนะวันนี้ผมจะพามาทาน สุกี้นะครับอันนี้หมูนะครับหั่นชิ้นนะครับถ้าอยากให้อร่อยหรือนุ่มนะครับคุณก็ไปหมักแป้งมันไว้สักชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงนะครับเวลาเอาลวกนะครับค่อยล้างแป้งมันออกนะโอเคแต่อันนี้ผมไม่ใช้นะครับผมใช้หมูสดเลยนะครับ วุ้นเส้นนะครับนี่ ประมาณสัก20 กรัมนะ20 กรัม30 กรัมนะครับแครอทนะนิดหน่อยแล้วแต่ชอบนะครับ ผักกาดขาวนะครับ อันนี้ เบบี้คอนนะครับ ข้าวโพดอ่อนนะครับ ต้นหอมนะครับ เห็ดหอมนะครับ celery นะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำได้เลยน้ำซุปสากกระบวยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะใส่แครอทนะครับ baby corn นะครับข้าวโพดอ่อน celery เห็ดหอม ผักชีนะแล้วแต่ชอบนะครับใส่ได้นะต้นหอมผักชี อันนี้ผมใส่ต้นหอมอย่างเดียวเนาะ ไข่คุณสามารถตอกแบบ แล้วแต่คุณชอบนะครับจะตีให้มันกระจายก็ได้นะครับนี่ ผมก็จะตีให้มันกระจายนิดนึงนะ ครับเสร็จแล้วนะครับโอเค นี่นะครับผมก็จะใช้น้ำ ที่เราทำไว้อยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะนี่ นะ แบบนี้นะครับ พริกนะแล้วแต่ชอบนะผมก็จะใส่ขนาดนี้นะครับกระเทียม แบบนี้นะครับใส่ลงไป เห็นไหมครับ ชอบน้ำมะนาวใส่มะนาวนิดนึงนะ พอดีชอบกินเปรี้ยวนะครับก็เลยจะต้องใส่น้ำมะนาวเพิ่มนะครับ เห็นไหม นี่แหละฮะเสร็จละนะ นี่คือน้ำจิ้มสุกี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ เรียบร้อยนะครับนี่คือ1 portion นะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ